นักเรียน ธรรมศึกษาโทนะครับ ตอนนี้ จะได้แนะแนวอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ตอนนี้ครูจะใช้ เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ตอนนี้ครูกำลัง ชี้ให้พวกเราเห็นนะ ว่าเราจะเขียนแบบไหนเนาะ ตรงนี้ ภาษาบาลีที่เขาออกข้อสอบมาในวันพรุ่งนี้ วันที่ 22 ไม่รู้ว่าเขาจะออกข้อสอบมาอย่างไรนะ ไม่รู้ว่าเขาจะออกข้อสอบ ว่าสุภาษิตข้อไหนเราก็ไม่รู้ ถ้าออกแบบนี้เราก็เอาใส่แบบนี้นะ วิธีการคือเราจะต้องเขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษตรงนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เรียกว่า balance balance กันเนาะ เงี้ยเห็นไหม โย จะ วัสสตัง ชีเว เห็นไหม อันนี้คือสุภาษิตธรรมศึกษาโท มันต้องยาวแบบนี้แหละเนาะ นักเรียน สุภาษิต สมมติว่าสุภาษิตแบบนี้เราก็เอาตามนี้แหละ ถ้าออกตามนี้เราก็ โชคดี ถ้าเกิดออกแบบนี้นะ เอาละ เมื่อถ้าไม่ออกตามนี้ ออกอะไรก็ได้เถอะ เราบรรยายได้หมดแหละเนาะ แต่ระวังวิธีวาง นักเรียนห้ามขีดแบบนี้นะ ห้ามขีดแบบนี้นะ กรรมการหักคะแนนหมดเลยนะ ห้ามขีดแบบนี้ ไอ้นี่คือเขาแนะแนววิธีการนะ ไม่ใช่ว่าไปขีดแบบเขานี่ยุ่งเลยนะครับ นักเรียนเห็นไหม ธรรมศึกษาโทเห็นไหม สุภาษิตของธรรมศึกษาโทนี่สอง ยาวๆ เลย สองบรรทัดยาวๆ เลย และคำแปลอีกสองบรรทัดอีก เห็นไหม คำแปลอีกสองบรรทัดอีกนะครับ ทีนี้ ต่อไปก็ เมื่อเราเอาสุภาษิตมาตั้งเป็นกึ่งกลางแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีคำแปลเรียบร้อยแล้ว นักเรียนดูนะครับ เห็นไหม อย่าขีดแบบเขานะ อย่าขีดแบบเขานะ ขีดแบบเขาตกเลยนะ และตัวนี้เห็นไหมนักเรียน อันนี้เส้นบรรทัด เส้นบรรทัดนักเรียนเห็นไหม ตรงไหม เส้นบรรทัดตรงเลย เป๊ะ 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 เห็นไหม เส้นบรรทัดตรงเลย นักเรียนก็มีคำว่าย่อหน้าตัวนี้เห็นหรือเปล่า ย่อหน้า มีคำว่า ณ บัดนี้ นักเรียนต้องย่อหน้านะ ย่อหน้าแบบนี้แหละ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดด้วยนะ แล้วก็เว้นบรรทัดด้วย ณ บัดนี้เห็นไหม ย่อหน้าแล้ว ณ บัดนี้จักได้ บรรยาย อันนี้เราก็บรรยายตามนี้เนาะ ตามหนังสือนี่แหละ แล้วก็บรรยายเขียนมาตามเรื่อยๆ มา แล้วก็จนถึงคำว่าสืบต่อไป สืบต่อไปนี้ยังไม่จบประโยค ไม่ใช่ สืบต่อไปจบประโยคแล้ว เหลือไม่มีปัญหา เขาไม่ให้อะไรต่อเติมตรงนี้ ห้ามมีเด็ดขาด <coughs> ขอโทษครับเนาะ อ้าว อันนี้ห้ามมีเด็ดขาดเนาะ ห้ามต่อเติมตรงนี้ ห้ามต่อเติม แล้วมาหยุดตรงนี้ก็หยุดตรงนี้เลย อันนี้เรียกว่าจบประโยคแล้ว ทีนี้ต่อไปเรียนเห็นไหม เส้นตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม บรรทัดเห็นไหม ห้ามขีดแบบนี้นะ อันนี้คือเขาย่อหน้า เขาย่อหน้ามีดำเนินความตามพุทธภาษิตเบื้องต้นนั้นว่าผู้มีปัญญาทรามคืออะไร แล้วก็บรรยาย เขาก็บรรยายมาเรื่อยๆ บรรยายมาเรื่อยๆ ตามหนังสือนะ บรรยายมาเรื่อยๆ ประมาณกี่บรรทัดก็ไม่รู้ เราลองดูก่อนเนาะ บรรยายมาเรื่อยๆ บรรยายมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง จนถึงตรงนี้เนอะ จนถึงตรงนี้จะมีการเชื่อมแล้วตอนนี้ นักเรียนเห็นไหม การเชื่อมแล้ว สุภาษิตของธรรมศึกษาโทนี้จะเชื่อมสองสุภาษิตนะ มันก็จะมีเชื่อมแบบนี้เลย ก็คือภาษาบาลีนะครับ ก็ตอนนี้บรรยายมาตั้งแต่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มานี่ประมาณกี่บรรทัด สี่ ห้า หก เจ็ดบรรทัด แล้วก็เวลาเชื่อมมาสมด้วยพุทธภาษิตที่มีมาในสังยุตตนิกาย สคาถวรรคว่า ยาทิสัง วัตเป บีจัง อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เห็นไหม อันนี้ก็กึ่งกลาง อันนี้ต้องวางกึ่งกลาง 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 และก็วางกึ่งกลาง คำแปลก็กึ่งกลางอยู่ระหว่างสี่บรรทัดนี้ก็คือกึ่งกลางหมดเลย ไม่มีการทางนี้กับทางนี้ต้องเท่ากัน ให้ห่างแบบนี้เท่ากันเนาะ <coughs> แล้วก็หลังจากใส่สุภาษิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถจะบรรยายต่อได้เลย นักเรียน เดี๋ยวครูจะทำความเข้าใจก่อนนะ จากนี้มานี้ จากนี้มานี้ไม่รู้ว่าออกข้อสอบเรื่องอะไร เราก็ตั้งบาลีของที่ออกข้อสอบตั้งไว้ก่อน พอตั้งไว้แล้วเราก็บรรยาย เอาตัวอย่างตัวนี้ ณ บัดนี้ก็เอาข้อความตัวนี้แหละมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยเราก็พูดเอง บรรยายเอง บรรยายตามหัวข้อสุภาษิตที่ตั้งเอาไว้ ไม่รู้ว่าออกข้อสอบเรื่องอะไร ถ้าออกข้อสอบเรื่องปัญญา ถ้าออกข้อสอบ ไอ้นี่ออกข้อสอบเรื่องชีวิตผู้มีปัญญาทราม อันนี้เรียกว่า อันนี้ออกเรื่องปัญญา ถ้าออกเรื่องศีล เราก็บรรยายเรื่องศีล ทีนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูตรงนี้ ดำเนินความว่า ดำเนินตามก็คือเป็นย่อหน้าด้วยเนอะ ระวังนะครับ สืบต่อไปเสร็จแล้วมีย่อหน้าด้วย แล้วก็บรรยาย ย่อหน้าเสร็จแล้วก็บรรยายมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงมาเรื่อยๆ นะ กี่บรรทัดนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วแต่ แล้วก็มาบรรยายมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตรงนี้ นักเรียนเห็นไหม มาจนถึงตรงนี้ สมด้วยพุทธภาษิตที่มีมาในสังยุตตนิกาย สคาถวรรคว่า ตั้งแต่นี้ไปนะ ให้นักเรียนเขียนไว้เลยนะ ให้นักเรียนเอาตามนี้หมดเลย ไม่ต้องเอาอะไรอื่นเชื่อมแล้ว เอาอันนี้แหละเชื่อม เอาสุภาษิตนี่แหละเชื่อม นักเรียนสามารถพลิกแพลงได้ ตัวนี้จะออกเรื่องความสามัคคีก็สามารถพลิกแพลงได้ เอาตัวนี้เลยเชื่อมนักเรียนสมด้วยพุทธภาษิตที่มีมาในอะไรต่ออะไรบรรยายมาอย่างเงี้ย และนักเรียนก็เอาตัวนี้เลยเชื่อมเลย เอาตัวนี้แหละ ยาทิสัง วัตเป พีชัง ตาทิสัง ละปะเต พลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จะปาปกัง นักเรียนเอาตัวนี้เชื่อมเลยนะ นักเรียนตั้งแต่นี้มานี้ นักเรียนเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ นักเรียนมีคำแปลเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้คือ แล้วก็เสร็จแล้วพอตั้งบาลีเสร็จแล้วก็มีคำว่าย่อหน้าอีกไหม ย่อหน้า เขาก็อธิบายสุภาษิตนี่แหละ เขาอธิบายเรื่องชาวนาเมื่อหว่านต้นกล้าได้ข้าว เมื่อหว่านข้าวโพดก็ได้ข้าวโพด เมื่อหว่านอะไรก็ว่าไปตามนั้นมาเรื่อยๆ เนาะ บรรยายมาเรื่อยๆ กี่บรรทัดก็ว่าไป อันนี้คือเชื่อม เขาเรียกว่าเชื่อมสุภาษิตที่หนึ่ง มันมีอยู่ทั้งหมด มันมีทั้งหมดกี่สุภาษิตครับ ธรรมโท ธรรมศึกษาโทมีอยู่สองสุภาษิต เชื่อมไปแล้วหนึ่งสุภาษิตนะ <coughs> ตอนนี้เราเชื่อมไปแล้ว นี่เชื่อมไปแล้วหนึ่งสุภาษิต และเราก็บรรยายที่เชื่อมสุภาษิตนี้แหละ บรรยายมาหน่อยเนาะ บรรยาย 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 บรรยายมาเรื่อยๆ บรรยายสุภาษิตที่ตั้งนี่แหละ บรรยายมา บรรยายมาสักกี่บรรทัด หกเจ็ดบรรทัด เสร็จแล้วเราก็มาเขียนว่าสมดังเลยทีนี้ เห็นไหม สมดังสุภาษิตที่มีมาในขุททกนิกาย นักเรียนเอาสุภาษิตนี่แหละ ลงเลย ไม่ต้องไปกลัวอะไร ไม่ต้องไปกลัวผิดกฎหมายอะไร เอาเลยใส่เลยนะ เอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ลงเลยนักเรียน เอาตัวนี้ลงไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรามัวเก้งก้างไม่ทันเวลาแน่แหละ เดี๋ยวอดข้าวก่อน เพราะว่าตอนเช้า ตอนเดี๋ยวเขาให้เขียน 3 ชั่วโมงอะนะ เราจะต้องทำให้สำเร็จนะ <coughs> แล้วก็มีสุภาษิตตรงนี้แหละ สุภาษิตตรงนี้แหละ เอาใส่ตรงเลย เอาไปใส่ทางนุ่นเลยนะครับ เห็นไหม เวลาเอาใส่นักเรียนดูด้วย เห็นไหม สุภาษิตตรงนี้เห็นไหม ไอ้นี่สุภาษิตที่สองนะครับ เราก็เห็นไหม กึ่งกลาง เห็นไหม กึ่งกลาง อันนี้ก็กึ่งกลาง อันนี้ก็เหลือ อันนี้ก็เหลือ เห็นไหม กึ่งกลาง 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 เห็นไหม และคำแปลก็กึ่งกลาง กึ่งกลาง กลาง แบบนี้แหละ วางแบบนี้เหรอ ต้องวางแบบนี้นะ ถ้าไม่วางแบบนี้สอบตกนะ และหลังจากเราวางสุภาษิตเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสุภาษิตเชื่อมที่สองแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ย่อหน้า <coughs> ตัวนี้เห็นไหม บรรทัดนักเรียนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม บรรทัดไหม <coughs> บรรทัดเห็นไหม ปื๊ด ตรงไหม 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 ตรง เห็นไหม ตรงเลย <coughs> นักเรียนก็ย่อหน้าเลย เห็นไหม ย่อหน้า ย่อหน้า เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ตัวเลย ต้องย่อหน้าด้วยนะ อย่าขีดอย่างนี้นะ อย่าขีดถูกแบบนี้นะ ถ้าขีดนี่สอบตกเลยนะ แล้วก็นักเรียนก็ย่อหน้าเสร็จแล้วเขียนสุจริตสามอย่างมีอะไรบ้างบรรยาย ตัวนี้ครูบอกตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่ปธรรมตรีแล้ว คืออย่างนี้นักเรียน ตรงนี้เส้นบรรทัดนี่นักเรียน ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องตรงตรงนี้ ตรงนี้ต้องตรงเป๊ะนะ เป๊ะเห็นไหม ประมาณอีกตัวหนึ่งจะถึงแล้ว ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องถึงตรงนี้ เพราะมันกึ่งกลางใช่ไหม อันนี้ก็กึ่งกลาง กึ่งกลาง ไอ้บาลีนี่กึ่งกลางหมดเลย แต่ตรงนี้กึ่งกลางไม่ได้ มันก็มาจากย่อหน้ามาเนาะ ย่อหน้ามาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็อย่า ต้องให้มันถึงขนาดนี้ ให้เหลือขนาดนี้นะ และอย่าให้เกินนะ ให้เหลือขนาดนี้ อ่ะ ลองดูนะ ครูจะพูดอีกนะ <coughs> เป๊ะ เห็นไหม เป๊ะเปล่า เป๊ะ เป๊ะ นะ อันนี้ไม่เป๊ะไม่เป็นไร ใกล้ๆ เคียงกันเนาะ อันนี้ไม่เป๊ะเป็นไร ไม่ใกล้เคียงกัน เออ เห็นไหม เขาบรรยายแค่ไม่กี่บรรทัดนั่นเอง เห็นไหม แล้วก็พอมาถึงนี้ มาถึงตรงบรรยายมาจนถึงจบใจความตรงนี้ เสร็จแล้วก็อย่าลืมสรุปนะครับ สรุปความว่าต้องมีย่อหน้าด้วยเนอะ ย่อหน้า สรุปความว่า คนไม่มีปัญญาเป็นยังไงยังไงบรรยายไปเลย และตัวนี้ก็คือเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ มาสรุปเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก็สมดังสุภาษิตที่ ณ เบื้องต้นนั้นว่า เราก็เอาภาษาบาลีข้างบนเมื่อกี้น่ะ เอามาใส่ลงตรงนี้นะ เอามาใส่ลงตรงนี้ โย จะ วัสสตัง ชีเว อันนี้เป็นสุภาษิตที่เขาออกข้อสอบ เสร็จแล้วเราก็มาใส่กึ่งกลางเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็กึ่งกลาง อันนี้ก็กึ่งกลาง เครื่อง ตรงนี้ก็เหลือ เนื้อที่เหลือขนาดนี้ เนื้อที่เหลือขนาดนี้ แล้วก็ภาษาบาลีก็ อันนี้คำแปลก็ขนาดนี้ เหลือขนาดนี้เนาะ เอา เสร็จแล้วก็ลงท้ายยังไง <coughs> ลงท้ายว่า ดัง ลงท้ายก็เหมือนกันกับที่ว่า ดังพรรณนามาฉะนี้แล หรือว่า เดี๋ยวครูจะดูก่อนว่าลงท้ายแบบดังพรรณนามา หรือว่าดัง <coughs> บรรยายมา ดังบรรยายมาฉะนี้แล ตรงนี้มีคำลงท้ายด้วยนะ ตรงนี้มีอยู่ในบางทีมันก็มีนะ ลงท้ายว่าดังบรรยายมาด้วยประการฉะนี้ เออ แล้วแต่ตรงนี้จะต้องหาคำต่อเติมตรงนี้อีกเนาะ ต้องมีคำต่อเติมตรงนี้อีก อ่ะ ทีนี้คลิปนี้ก็มีเฉพาะธรรมศึกษาโทนะ ธรรมศึกษาโทนี้นักเรียนดูให้ดีนะครับ เขียนตัวหนังสือให้สวย แล้วก็เขียนตั้งอย่างเมื่อกี้แหละเนาะ แล้วก็สุภาษิตตรงนี้ตรงหัวที่ครูกำลังจับอยู่เนี่ย จะไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะ พรุ่งนี้ไม่รู้ออกอะไร เพราะฉะนั้นถ้าออกตรงนี้ก็จบนะ ถ้าออกตรงนี้ก็สวยเลยนะ แต่มันกลัวไม่ออกตรงนี้สิ ออกอย่างอื่นมาเราก็เอาใส่ได้ เราก็บรรยายได้หมด ไม่ว่าจะออกเรื่องอะไร ออกได้หมด เรื่องความสามัคคีก็อธิบายได้ ออกเรื่องความ รักก็อธิบายได้ ออกเรื่องความโกรธก็อธิบายได้ อธิบายได้มาจนถึงมาตามนี้ ตามนี้ ตามกฎเกณฑ์มานี่ แล้วก็มาตรงนี้ บรรยายมาจนถึงมาตัวนี้ มาตัวนี้ บรรยายมาเรื่อยๆ มาจนถึงขนาดนี้ เห็นไหมนี่ บรรยายมาจนถึงขนาดนี้เลย โอ้ ตั้งยาวเหมือนกันเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนก็มีสมด้วยพุทธภาษิตที่มาใน แต่นี้เราก็เอาใส่แล้ว อันนี้เราต้องใส่แน่นอนแล้ว เอาเป๊ะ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 เลย ตอนนี้เราจะเอาใส่ทั้งดุ้นเลยนะ พูดตามหลักอะนะ เพราะว่ามันรีรอไม่ได้แล้วนะ เขากรรมการก็ไม่หักคะแนนหรอก เพราะว่าเราเขียนตัวหนังสือสวยครึ่งบรรทัดนะ ถ้าตัวหนังสือสวยเนี่ย รับรองผ่านเลยนักเรียน เพราะว่าสมัยครูเป็นกรรมการตรวจข้อสอบเนี่ย ตรวจอยู่ที่กรุงเทพฯ เป็นตอนที่ครูตรวจข้อสอบกระทู้เนี่ย ครูดูอย่างนี้ ครูดูว่าเขาวรรคตอนถูกไหม <coughs> เขาวรรคตอนถูกไหม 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 เขาย่อหน้าถูกไหม เขาวรรคตอนถูกไหม เขาย่อหน้าถูกไหม เขาทำเป๊ะๆ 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 ไหม เขาย่อหน้าวรรคตอนถูกไหม อย่างวรรคตอนถูกไหม เขาเขียนตัวหนังสือสวยไหม เขาเขียนตัวหนังสือสวยไหม เขาเชื่อมกี่บท เขาเชื่อมสุภาษิตกี่บท เขาเชื่อมสุภาษิตสองบท สองบทนะ เขาเชื่อมสุภาษิตสองบท บทที่ 1 แล้วก็บทที่ 2 อันนี้คือธรรมศึกษาโท และเขาย่อหน้าเป็นไหม เขาเป๊ะเป๊ะไหม เป๊ะเป๊ะไหม เป๊ะเป๊ะไหม เขาเป๊ะเป๊ะไหม อันนี้ก็เขาย่อหน้าไหม สรุปความว่าย่อหน้าไหม เป๊ะเป๊ะไหม เป๊ะเป๊ะ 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 เห็นไหม เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ อันนี้ก็เขาเอาสุภาษิตที่ออกข้อสอบมาตั้งลงตรงนี้ แล้วก็มีกึ่งกลางเหมือนกัน แล้วก็ลงมีคำแปลด้วยกัน ลงท้ายก็ดังพรรณนามาฉะนี้แล หรือว่าดังบรรยายมาฉะนี้แล เดี๋ยวคอยว่ากันอีกทีตรงนี้เนาะ สำหรับคลิปของธรรมศึกษาโทนี้ก็ครูจะให้นักเรียนดูให้ทุกคนเลยนะ ใครไม่ดูสอบตกเลยนะ ครูจะบอกเลยนะ ใครที่ครูส่งเข้า ที่ครูส่งไปในคลิป ถ้าคลิปที่ครูส่งไปในโทรศัพท์ของพวกเรานะ ในห้องของพวกเรา ถ้าใครไม่ดูเนี่ย สอบตกอย่างเดียวนะ นักเรียนต้องดูด้วยนะ ประโยชน์ของนักเรียนเองนะ เห็นครูส่งคลิปออกไปแล้วเฉย ไม่ยอมดู ไม่ยอมสนใจเลยอะ สอบตกอย่างเดียวนะ นักเรียนนะ ครูก็ให้กำลังใจนักเรียน ขอให้ตั้งใจทำตามที่ครูบอกทุกอย่างแล้ว นักเรียนก็จะสอบได้นะ จะได้ธรรมศึกษาโทเนาะ <coughs> และเราก็จะได้ขึ้นชั้นสูงต่อไปอีกเนาะ ก็ขออวยพรให้พวกเราประสบความสำเร็จเด้อ เอาละ ครูก็ธรรมศึกษาโทก็มีข้อแนะนำหรือว่าในแนวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เอาละ เดี๋ยวครูจะได้อัปโหลดเนาะ ลงตัวแล้ว